สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันที่ สิบหก เดือน สิบ ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับงวดก่อนนี้ งวดก่อนนี้ผลหวยลาวสามตัวบน เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่าง แปดเก้า งวดที่แล้วคือ เอ่อ ให้ศูนย์กับเก้านะ ศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้า ฟันศูนย์ ฟันไม่ถูกเลยทุกคน ฟันศูนย์มาเก้าเจาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็อยู่ในหกคู่อยู่นะ นะ อยู่ในหกคู่อยู่เดี๋ยวเรามาตามกันต่อวันนี้ครับผม ห้ากับสี่ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ตามด้วยสี่เจ็ด <coughs> กันไว้ด้วยครับผมกันไว้ด้วยเนาะ <coughs> ห้าเก้า สี่เก้า ห้าหก แล้วก็สี่หก งวดนี้ขอให้มีมา ขอให้มีห้ามา ตัวเน้นห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ นะครับผม สำหรับลาวพัฒนาเลขสองตัว จบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัว สามตัว สามตัว สามตัวก็จะมี ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เก้า ห้าเจ็ดเก้า เน้นที่เลขห้านะครับผม ขอให้มีห้ามาครับผมนะ หวยลาวพัฒนาก็จบไปแล้วครับผม วันนี้มีหลายหวยนะวันนี้ หวยรัฐบาล หวยฮานอย หวยลาว ซื้อหวยไหนก็ขอให้ได้ขอให้ถูกนะครับ ขอให้ได้ขอให้ถูกนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ